สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้นะครับจะทำเรื่องของฝีดาษลิงนะครับซึ่งพูดกันมากในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับฝีดาษลิงเป็นยังไงติดกันได้ยังไงนะครับรุนแรงแค่ไหนคลิปนี้มีคำตอบครับ ฝีดาษลิงนะครับเป็นโรคที่มีมาตั้งแต่ปี 1950 แล้วนะครับแล้วก็มีการระบาดแต่ว่าไม่รุนแรงนักนะครับโดยต้นตอในครั้งนั้นเนี่ยเกิดจากประเทศแอฟริกาใต้ มีคนเป็นเยอะคือกลุ่มประเทศไนจีเรียนะครับ Monkeypox นะครับชื่อเรียกทางภาษาอังกฤษนะครับโดยเป็นกลุ่มไวรัสนะครับที่ ใกล้เคียงกับกลุ่มฝีดาษที่เราเคยเป็นกันในอดีตที่ต้องปลูกฝีนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาโรคฝีดาษ โรคฝีดาษเรียกว่า smallpox นะครับแต่ว่าฝีดาษลิงก็คือ monkeypox ตอนนี้นะครับช่วงที่ผ่านมาที่มีข่าวกันเยอะเนี่ยคือเป็นในทาง อเมริกาเหนือคือแคนาดาเป็นเยอะนะครับเป็นร่วม10 กว่ารายนะครับแล้วก็มีรายงานว่ามีคนจากแคนาดามาตรวจเจอที่อเมริกาแล้วนะครับในอังกฤษเองเนี่ยก็ มีคนตรวจว่าติดเนี่ย10 คน นะครับแล้วก็มีไปตรวจเจอที่ออสเตรเลียก็คือเริ่มมีการเคลื่อนของคนนะครับก็มีการเอาเชื้อไป นะครับทีนี้นะครับมาดูว่าฝีดาษลิงเนี่ยจริงๆมี2สายพันธุ์นะครับมีสายพันธุ์ที่รุนแรงเยอะกับสายพันธุ์ที่รุนแรงน้อยนะครับสายพันธุ์ที่รุนแรงน้อยว่ากันว่านะครับอัตราการเสียชีวิตเนี่ยพอๆกับโควิด -19 ก็คืออยู่ประมาณ 1-2% ส่วนสายพันธุ์ที่มีความรุนแรงเยอะนะครับอาจจะใกล้เคียงกับโรคซาร์นะครับมีโอกาสเสียชีวิตได้ถึง 10% ซึ่งก็เกิดในแอฟริกาใต้ นักวิทยาศาสตร์พยายามบอกว่านะครับ ที่ตอนนี้มีการกลับมาเป็นเยอะเนื่องจากว่าครั้งหนึ่งเนี่ยทั่วโลกเคยมีการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไข้ทรพิษนะครับเขาก็เลยคิดว่าไอ้เจ้าวัคซีนไข้ทรพิษเนี่ยมันสามารถป้องกันโรคฝีดาษลิงได้ พอช่วงไข้ทรพิษหายไปจากโลกนะครับการฉีดวัคซีนไข้ทรพิษก็เลิกฉีดนะครับก็ทำให้เริ่มมีตัวเลขรายงานฝีดาษลิงกลับขึ้นมานะครับคำถามที่ว่าฝีดาษลิงติดได้ยังไงนะครับคือ1เลยติดด้วยการสัมผัสโดยตรงสารคัดหลั่งหรือตุ่มหนองของสัตว์ที่มีติดเชื้ออยู่นะครับหรือถูกสัตว์ที่ติดเชื้อข่วนกัดนะครับการทานอาหารสัตว์ตัวนั้นเข้าไปโดยที่ไม่ปรุงสุกนะครับหรือติดทางอ้อมโดยการสัมผัสบริเวณที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่วย นะครับการแพร่ระหว่างคนสู่คนพบได้น้อยนะครับแต่ก็สามารถแพร่กันได้ถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ป่วยเป็นฝีดาษลิงนะครับอยู่ใกล้เคียงกับคนที่อยู่ใกล้เคียงก็มีโอกาสที่ติดทั้งทางเดินหายใจติดจากการที่สัมผัสตุ่มหนองแล้วก็อุปกรณ์ที่มีการปนเปื้อนเช่นทานอาหารร่วมกันที่นอนร่วมกันนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนระยะเวลาพักเชื้อนะครับจะค่อนข้างนานกว่าโควิดนะครับมีการพักเชื้อเนี่ยประมาณ 7-14 วันและอาจนานถึง 21 วันได้ อาการตอนแรกคือมีเรื่องของการมีไข้ ปวดศีรษะนะครับปวดกล้ามเนื้อปวดหลัง มีต่อมน้ำเหลืองโตมีอาการหนาวสั่น มีอาการอ่อนเพลียนะครับเวลาผ่านไป 1-2 วันเนี่ยจะเริ่มมีผื่นขึ้นบริเวณแขนขานะครับมีอาการปวดบริเวณใบหน้าและลำตัวคือมีการครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนเป็นไข้ทั่วไป จากตุ่มจะเริ่มมีหนองนะครับแล้วก็จะเป็นสามารถเป็นได้ทั้งทั่วตัวเลยอาการที่ตุ่มหนองจะค่อยๆแห้งหายไปนะเหมือนสมัยหนึ่งที่เราเคยเป็นอีสุกอีใสประมาณนั้นนะครับแล้วก็ประมาณ 2-3 สัปดาห์อาการจะค่อยๆดีขึ้นเองนะครับคนที่มีอาการเป็นได้รุนแรงคือคนที่มีโรคประจำตัวร่างกายไม่แข็งแรงนะครับในเด็กเล็กหรือในผู้สูงอายุนะครับก็มีนักวิทยาศาสตร์พูดกันว่านะครับถ้าการระบาดมันเป็นมากขึ้นเป็นวงกว้างอาจจะต้องกลับมาปลูกฝีกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปสำหรับโรคฝีดาษลิงนะครับซึ่งในเมืองไทยยังไม่มีรายงานนะครับถ้าเป็นประโยชน์เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ